สถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเกิดขึ้นรายวันนะคะอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยที่เกิดเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์ในพื้นที่จังหวัดยะลาที่ทำให้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตสองนายนั้นเรื่องนี้ทางนักวิชาการก็มองว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้จริงใจในการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้ค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการพูดคุยสันติสุขที่ควรจะคิดมาก่อนหน้านี้ค่ะ สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะช่วงหลังที่เกิดขึ้นกับพระผู้นำศาสนาเด็กซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีก็บอกว่าความรุนแรงที่ผ่านมาโดยเฉพาะการก่อเหตุกับบุคคลในมิติศาสนาทั้งพระสามเณรและก็ผู้นำศาสนาอิสลามแต่ก็ชื่นชมรัฐบาลที่ไม่ได้ทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นกลายเป็นมิติความขัดแย้งด้านศาสนาแต่เป็นความขัดแย้งทางการเมืองเรื่องความชอบธรรมในการบริหารทางการเมืองเป็นหลักซึ่งในพื้นที่เองนะคะก็ทำให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่สามารถที่จะลดทอนความสัมพันธ์ทางศาสนาได้ ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ขีดเส้นเจ็ดวันให้ฝ่ายความมั่นคงรายงานผลการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ค่ะมองว่าการขอเวลาเป็นการไม่ด่วนสรุปแต่ก็สะท้อนถึงความล่าช้าในการตัดสินใจของรัฐบาลเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาชายแดนภาคใต้ทั้งที่ควรคิดมาก่อนหน้านี้ก็สะท้อนถึงความไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาค่ะ
คณะพูดคุยนะครับเจรจาเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลควรจะคิดมาก่อนหน้านี้แล้วก็ควรที่จะ เร่งในการที่จะทำให้เรื่องปัญหาทางภาคใต้เนี่ยไปในทิศทางที่มันบวกในความหมายว่าทำให้มีเปิดช่องพื้นที่ทางการเมือง ให้มากที่สุดเพื่อลดทอนความรุนแรง แต่เมื่อมีความรุนแรงเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย และรัฐบาลบอกว่าเราจะต้องรอรายงานเนี่ยแสดงว่ารัฐบาลไม่ได้คิดมาก่อนเลย
สอดคล้องกับนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะที่กล่าวว่าเหตุการณ์ความรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นแทบทุกวันวันละหลายครั้งเป็นความพยายามส่งสัญญาณและก็แสดงตัวตนของผู้ก่อเหตุและส่วนตัวก็มองว่าสัมพันธ์กับการพูดคุยสันติสุขที่หยุดชะงักลงไปรัฐบาลนั้นจึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะ
จะดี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 นะแต่ว่าพอเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนรัฐมนตรี การเจรจารอบนี้ที่ผ่านมา มันหยุดชะงักมันไม่มีการพูดคุยอะไรเลยดังนั้น คนเห็นต่างก็พยายามสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นเพื่อให้รัฐบาลได้คิด ได้สะท้อนแล้วก็ได้จุดแล้วก็ได้มีความคิดว่าการเจรจาต้องเดินหน้าต่อไป
เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเกิดขึ้นรายวันนะคะ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์ตำรวจตระเวนชายแดนโรงเรียนบ้านสีท่าน้ำตำบลทานโตอำเภอทานโตจังหวัดยะลาค่ะก็เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตสองนายบาดเจ็บหนึ่งนายโดยผู้ก่อเหตุนั้นก็มีการฝังระเบิดถังแก๊สปิกนิกเอาไว้น้ำหนักประมาณ สามสิบ กิโลกรัมใต้ผิวถนนแล้วก็กดชนวนระเบิดขณะที่รถยนต์แล่นผ่านก็ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ